ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับคลิปลุงเปรม พาล้านพาคุณพลมาเที่ยว คุณพลพาพ่อตามาเที่ยว น้ำตกแม่พูน้ำตกแม่พูเมืองลับแล ตำบลแม่พูอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะ มาฮอดแล้วคุณพลเป็นคนนำทาง อันนี้ป้ายเขาห้าม
ก็ตามมีคนอยู่
ห้ามบริเวณน้ำตกแม่พูเป็นสถานที่ห้ามขายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตาม
ห้ามดื่มเหล้าด้วยนะครับ
โอ้
โอ้นี่ไงลูกเมืองลับแล
อันนี้เหรอ
อันนี้เมืองลับแลเนี่ย
อันนี้เมืองลับแล
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้พี่ไข่ท่านพ่อ
พญาพิชัยดาบหักนี่แหละอันนี้คือพญาพิชัยดาบหัก
ใช่ พญาพิชัยดาบหัก เหมือนที่เราไปงานอ่ะ
จ้ะ โอ้โห มีคนทำความสะอาดอยู่นั่นด้วยเนาะ
ติดขัดเลย
โอ้โห น้ำตกแม่พู <laughs>
เที่ยว
ครับมาเที่ยวแต่เช้าครับอันนี้น้ำตก
อยู่เนี่ย
อ๋อครับครับ
ขนมไปกินก็ไหม
ยังบ่หิวอ่ะ
วิ่งไงน้ำตกอยู่ตรงนู้น
โอ้โหเขามีรีสอร์ทมีที่อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้คือรีสอร์ทนั่งถ่ายรูปได้
นะโอ้โห นี่ห้องสุขาหญิงสุขาทรายมีพร้อมหมดเลยโอ้ ดีจังเลยดีจังเลย
ศาลานั่งพักได้
ไหนนี่ โอ้นี่เป็น
อุ้ยนั่นไงน้ำตก เจอแล้ว เดินทางไปถึงยอดน้ำตกนะกว่าจะถึง
นี่ที่เป็นรี นี่เขาขายของเหรอเนี่ย
มาแล้วครับขอคลิปลงเปรมมา อุ้ยใบไม้มาก
โอ้อันนี้เขาทำ โอ้มีปลาไหม
ไม่ถือว่ามีปลาซ่อนอยู่ตรงนั้นนะ
เขาขายของโอ้โห
รถ
ตรงที่ร้านค้าสะอาดเลยนะ มีทุเรียน
ปลาอยู่ตรงนี้สิมีปลาหลายตัวเลย
มีปลาเลย
เหมือนกำลังอยู่เที่ยว
น้ำตกแม่พูเมืองลับแล
อยู่ริมน้ำโขงถ้ำเขาบินเลย
ไหน
เนี่ย เหมือนกำลังอยู่ที่น้ำตกเทราวันถ้ำเลย โอ้โห
มันมีปลาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน มันมีปลาไหม
ผมว่าปลามันซ่อนอยู่แหละเอ้ย ปลาซ่อนเนี่ย
โอ้
มันอยู่ตรงนี้ปะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ปะ
ดูก่อน
ไป
มันอยู่ตรงไหน
ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนอุ้ย
โอ้ แดดกำลัง
โอ้โหไม่มีสักตัวเลยพ่อตา
ไม่มี
ไม่มีสักตัว
แดดกำลังอุ่นๆอยู่
เขาน่าจะดำน้ำอยู่ข้างล่างแหละ
อ๋อ
อุ้ย ไปครบหมดแล้ว เดี๋ยวเรา
ไปดูน้ำตกต่อ
โอ้พ่อตาดูสิน้ำตกไหล
เออโอ้โหน้ำตกสวยมากเลย
น้ำตกไหลออกมาจากภูเขาน่ะน้ำตรงนี้ก็คือเป็นน้ำตกเหมือนกัน โอ้โห ว้าว
น้ำตก
ตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำนะครับ
อ๋อเนี่ยเขาทำบันไดให้ขึ้นไปบนนู่นเลยนะ
ให้ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
เขาไปเที่ยวนี่แหละนี่
น้ำตก
โอ้น้ำตกเมืองลับแล โอ้ดู
เราไปตรงนี้อุ้ยตรงนี้มีปลาไหม
โอ้เขาทำสะอาดสะอ้านเลยเนาะ
ตรงนี้มีปลาไหม ลองดูตรงนี้มีปลาไหม
ก็ ไม่รู้ละอย่าไปนะเดี๋ยวมันลื่นตกนะ
แล้ว
โอ้โหดูสวยเลย
โอ้โหไหลลงไปเร็ว
ดู
น้ำตกเขาปล่อยน้ำมาจากไหนอ่ะ
โอ้น้ำมันเลือกมาจากภูเขานั่นแหละ
ทำไมน้ำมันมาจากที่เขาเองได้อ่ะ
อ้าวก็ฝนตกลงมา ป่าไม้ใหญ่มันก็ซับน้ำเข้าไว้ แล้วมันก็ไหลออกมา ตามร่องน้ำเล็ก
ๆมันไหลออกมาเต็มเลย
เลขหนึ่งเลขสองก็รวมกันมาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นแม่น้ำ
ตรงนี้กลายเป็นที่ ทหารต่อสู้กันกลายเป็นน้ำตกไปแล้ว
ไม่มีต่อสู้แล้วเป็นที่ แหล่งท่องเที่ยวแล้ว
สมัยก่อนมันเกิดสงครามแต่มันกลายเป็นน้ำตกไปแล้วสมัยเนี้ย
ก็ โอ้
โหเต็มเลยตรงนั้นเขาจะบอกว่ามันมีบางอย่างมันเคยโดนทหารโดน sniper ยิง
ก็พูดไปอย่างนั้นนะคุณพลเอ้ย
เขา จะวิ่งออกมาจากป่าแล้วก็ยิงตุ้งตุ้งเลย เข้าไปดูน้ำตก
ก็ไปดูน้ำตกก่อน
เข้าไปดูน้ำตกโอ้โห
โอ้
หินเต็มเลยโอ้โหเดิน
โอ้โห
โอ้โหไหนเราวันนี้มีบันไดหินเดินขึ้นมา โอ้ย โอ้ย
โอ้ น้ำใสสะอาดเลย
น้ำใสสะอาด
เออ อ๋อ
ทางที่เราเดินมามันไกลมากเลยครับ
โอ้ น้ำตกเมืองลับแล
เออ
นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย โอ้ สาธุ ลูกหลาน พาหลานมาเที่ยว มาชม ขอให้อยู่สุขสบาย หายจากโรคภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ
อุ้ย ตรงนี้มีพระด้วยพ่อตา
มันก็พระนั่นแหละ
เอา ก็เมื่อก่อนเคย อันนี้มันเป็นเมืองโบราณเนี่ย
มันก็เมืองโบราณนะ เราต้องกราบไหว้สักการะบูชา
โอ้ย
อ้าว
ตรงนี้มี
กลับแล้วเนาะ แล้วเอาพาแม่ยายมาดู
เดี๋ยววันหลังคุณจะพาพ่อตามาเล่นน้ำด้วย
เออ ลุงเปรมก็ขอจบคลิป พาหลานมาเบิ่งน้ำตกแม่พลู ตำบลแม่พลู อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ มาแล้วลุงเปรมก็มาเห็นเป็นครั้งแรกก็ โอ้ ก็สวยงาม เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งทางใดก็ ป่าไม้เนี่ยก็ยังอยู่อุดมสมบูรณ์อยู่คือเก่า ลุงเปรมก็ขอจบเพียงแต่แค่นี้ก่อน แค่นี้ครับ สวัสดีครับ